บ่เพิ่นบ่ได้มาเพราะว่า
อืม
ยายนี่เป็นคนเฮ็ดแล้วว่าเจ้าของสิมาเอง
อ๋อยายเป็น คนมาขอเองแล้วก็เลยมา
จ้า
ค่ะ
แก้เองบัดนี้เนาะ
แม่นนั่น
ว่าด้วย
เอ
แหล้ว
ตนเองนะ
อเอามีให้ซอยงกมานี่
เอาๆๆ
บ่มีแต่นั่นดอกสิเลือกเอา
อืม แม่นค่ะ
เลือกเอาดอกไม้มันเก็บไว้
เอาเลือกเอาโลด
โอ้เพื่อสิอันนั้น
โอ้ยยินดีด้วยครับผม
เพื่อสิออกได้หืนได้เนาะ บ่เป็นหยังไผมาไหว้มาอันบนไว้แล้วก็มาได้แล้วก็มาแก้เนาะ
จ้า อุ้ยดอก
พวงมาลัย9ดอกอัน9 พวง
บัวพวง
เออเพิ่นกระแสใส่ถังน้ำแข็งมาอย่าง
โอ้ยจักว่า
แม่น
ดีเนาะ
มันสิจังไดล่ะเพื่อสิฮอดเอ็ดมาแต่มื้อวัน
โอ้ขึ้นมาหลายมือเท่าล่ะ
ศุกร์วันเสาร์เอ้า
อ้อมมาเรื่อยๆบ่
เพราะว่า อ้อมมาเพราะว่าเพื่อสินั่น
บ่เป็นหยังดอก
ว่ามันอยู่พุ่นแหม
เออ
แม่นเนาะก็เลย
เออ
มาแล้วหายแล้วติ อ้าวยังงาม
โอ้ยเซ
เออ
อยู่
มา
โอ้เอางามอยู่งามอยู่
อืมงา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 ม้
จ้าโอ ย
โอ้ยพวงมาลัยงาม
งามอยู่คือ
อัน
อยู่
เก่า
ลุงทนเพิ่นบ่อยู่บ่
เพิ่
เพิ่นไปเฮ็ดบุญ
นไป
อ๋อ
ผ้าป่าเด้เออผ้าป่าหรือกฐิน
ผ้าป่าอยู่ศรีสะเกษพู้น
ผ้าป่าเด้เนาะ
ดี
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเจ้าคือบ่เข้าห่มจะเจือในรถเจ้า
อืม
โอ้ยฮ้อนขอเข้าห่มครับ
ฮ้อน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 ขอเข้าห่มก่อนเด้
อย่าเอาเขาสิได้
อย่านั่น
แดดฮ้อนโทรศัพท์มันสิดับ
ย่ามันดับย่ามันดับ
เออ นี่นะ FC จากนครพนมนี่เนาะ
อืม
อันนั่นอยู่บึงกาฬจ้ะ
อยู่บึงกาฬ
บึงกาฬ
บึงกาฬ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นสอบคู่น่ะได้อยู่นครพนมเนาะ
ได้นครพนม
จ้า
โอ
ได้แล้วบรรจุเรียบร้อย
้ จาก
มันแดดไง
มือวันจันทร์บางอย่างน่ะ
บึงกาฬละ
เอาเตียงมาบ่ในไปแต่ง
เออ เอาเตียงมานี่ก็ได้เอาย่อเตียงมานี่ให้เพิ่นแจ้ง
หามาไปเด็ก
โซที่แนวเป็นบ่
ช่วยกัน ต้อนรับแขก
โอที่
แมนแมนครับโพธิ Channel โอ้เอานี่เงียบอีกแค่น้อยนี่ขยะเอานี่
โอริจ้า
ถังขยะ
ลากออกเลยขยะ
เอาไปเอาไปเออเอาไปดิ อันยับมานี่อีกแค่น้อยมันบ่ได้ห่ม เอา เออบัดนี้เอามันคือดวงดังอยู่แบบนี้เอาหัน ตื่นเอาแบบนี้เอาหันไปแบบนี้เออ เอาแบบนี้เอาข้างนี้ เอา โอเคแล้วบ่ เออเอา
เดินทางออกเอา
เออเอาบัดนี้ ให้เพิ่นได้จัดแต่งอยู่นี่เนาะเอาไป มองนั้นมันบ่มีอันห่มไม้
มันไม่ทม
เออจังไดก็ยินดีนะเพิ่นเนาะ
ยินดีนั่นแหล
เป็นสำเร็จ
้ว
เห็นอยู่คนมาขออยู่อันกกอก
มื้อนี้ เห็นอยู่แม่นบ่
เนี่ยจำได้อยู่
โอ้
เป็นมาขอ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ลูกสาวสิไปสอบครูแกว่า
เออ ลูกสาวไปสอบกู้เห็นตั้งแต่เพิ่นมาขอพุ่นน่ะ
แม่น จำได้อยู่ ได้อันนี้เนาะ
ได้อหลีค่ะขอบคุณหลาย
ก็บอกว่าจะต้องได้แน่นอนว่ะ
ๆเด้อ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
เอานี่มาใส่แล้วนี่นะนี่นี่นี่ไอ้จัง วางใส่นี่เอา เห็น
นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ
โอ้ได้เป็นครูสมใจ
ไปขออยู่ที่กกอกนะคะ บรรจุ
นะครับ
ได้บรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะก็เลยเอาพวง
ผู้ใดเนาะ
ได้แต่
มาลัยนะคะ 9พวงนะคะมาไหว้นะคะ
เพื่อสิฮอด อยู่บึงกาฬเนาะมันไกล
แม่
แมนค่ะ แมนค่ะ
เห็นอยู่เจ้ามาอยู่หันล่ะจำได้อยู่แต่ว่าอยู่หันล่ะที่มาขอพรให้ลูกสาว
จ้ะ หลานสาวจ้ะ
หลานสาวเนาะเจ้าว่าเนาะ
หลานสาว
หลานสาว
เออ
ขอไปสอบเนาะ
เพิ่นไปสอบแล้วติดครูแล้ว
อืม
ได้บรรจุแล้ว
อืม
ขอน้ำองค์ปู่พระแต้ เพิ่นอยู่อันพุ่นตอนนั้นไปบ้านลุงพลเพิ่นกำลังปูกระเบื้องบ่
อืม
อยู่ทางหน้า
อืมแมนค่ะ
แม่นแม่น
จักเดือนนะ
แมนเนาะ
อุ้ยแต่ปีกายนี่แหม
ตายนี่ได้
โอ้
เฮาก็ต้องจำ
ทดสอบจักเทื่อเลยนี่
หาก็ปีนี้ก็คือสอบแล้วก็ไปขอพรเพิ่นก็ ปีนั่นบ่ได้ไปแม่นบ่บ่ติด
อืม
ปีที่สอง
บ่แดดบ่
ขอ ก็เลยติดได้บรรจุพร้อม
บ่มาจากคนล่ะ
ได้บรรจุแล้วก็มาแล้วเนาะบัด
มา
วายเลยบ่แดด
จ้า
มีหยังแน่ล่ะ
แห้งอยู่เด้
บ่ยากดอก
มีเท่านี้บ่
เออเพิ่นสิอันนั้นที่กลับ
วายแล้วก็สิเมื่อต่อบัดนี้เนาะ
จ้าเมื่อบึงกาฬพุ่นล่ะ
เอาซะนะวายเลยก็ได้เพราะว่ามัน
อืม อืม
แดดร้อนก็อดเอาเนาะ
จ้าบ่เป็นหยัง
อืม
เพิ่นมีตู้มีหยังบ่
บ่มีลมเนาะ
บ่มี
บ่มี
บ่มีแล้ว
บ่ทันได้มีบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
ตู้เพิ่นมีตู้บ่
ยังบ่มีหยัง
เพราะว่าหะ
อันว่าอยู่นั่นแหละ
ยังบ่ทันได้แล้ว
องค์ปู่ก็เห็นคือกันเนาะ
จ้าบ่เป็นหยังดอกเนาะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
ก็จะได้ว่าอันนั้น
สวัสดีครับขออนุญาตครับผมโอ้สบายดี
สวัสดีค่ะ
มากับอัน
มาไหว้มานำกันเนาะ
มากับเมียตำรวจกัน
โอ้มาครับอัน
เออสินกับมัน
แฟนตำรวจนะ
อืม
จ้า อัน มากับน้องเคย เพิ่นนั่นแหละพาไปเมื่อนั้น
อืมแม่น
ครับ
เฮาก็แดดเนาะ
โอ้แดดแห้งอีดีพี่น้อง
ไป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 
ย่านมันทำแดด
มันแดดเนาะ เอาหยังอีก
หยังกล้องเจ้าบอก โอ้ยไว้นั่นละเสียวมาเฮ็ดหยัง เออว่าแม่นกล้องไป บ่มาดอก บ่แม่นแนว เกือบเจ็บขาด
เพื่อนก็บ่มีดอกไม้ จุดธูปโลด
เอา
ขอบคุณหลายๆ
ฮอดมันไกลเด้
แดดก็ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ย เอา วันนี้ก็ได้มาหาแล้วเนาะสำเร็จแล้ว
ค่ะ สำเร็จแล้วนะคะเนาะ บนไว้ว่าให้หลานได้เป็นครูก็ได้เป็นเนาะเพิ่นก็มาไหว้แล้วค่ะ
แดดฮ้อนแดดฮ้อน
แดดร้อนอีหลีค่ะ ไปตั้งแต่บ้านกกอกเนาะไปขอ พรปู่ไว้นะคะ ตอนนี้ก็ได้ ประสบผลสำเร็จนะคะ มาจากบึงกาฬนะคะ
โอ้มื้อนี้แดดเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์บ่ดับก็แม่นเก่งขนาดเลย
ตอนนี้ก็องค์ปู่ท่านก็คงจะรับรู้แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้าไปบนไว้ตั้งแต่ ยังไม่ได้เป็นเนาะแต่ตอนนี้ก็ได้ เป็นคุณครูบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมาแก้บนนะคะ
คุณแม่เพิ่นเนาะ
เพิ่นไป
มีลูกมีหลานสอบเป็นครูแล้วเรียบร้อยนะ
ขอพรนะคะเพิ่นไปบนไว้ตั้งแต่เนาะอยู่ที่บ้านกกอกนะคะเนาะ ตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะคะ ได้บรรจุแล้วนะคะ ก็เลย มานะคะ ตามหาองค์ปู่นะคะ องค์ปู่ก็ได้มาประทับอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็เลย มาค่ะ ตามมานะคะ ที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะองค์ปู่ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขอเขาก็ยังไม่ลืมนะคะ ยังไม่ลืมแล้วก็ได้จริง ๆนะคะ ได้จริง ๆก็เลย มาแก้บนนะคะ พวงมาลัย9 พวงนะคะเนาะ นี่นะคะ เพิ่นก็มาไหว้ขอพร แล้วก็มาแก้ มาบนไว้เนาะ อันนี้ก็ได้สมปรารถนาแล้วก็มาขอแก้บนนะคะ ก็ขอให้เพิ่นนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็น พวงมาลัย9 พวงนะคะ
ได้จุดธูป
เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
ธูปพร้อม
จ้า9 ดอกค่ะ
เก้าดอกบ่
จ้า
พวงมาลัยก็เก้าธูปก็เก้าโอ้
ค่ะ
คิดเอาได้ว่าเก้าดอกนะบ่ได้แบบบ่ฮู้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
มานี่เพิ่นเอาเก้าแล้วนะ อยู่นั่นเพิ่นเอาเจ็ดมาพี่เพิ่นเอาเก้า
9 ดอก
แต่ว่า ในใจเจ้าของว่าเฮ็ดเก้าดอกก็มากกับอันธูปก็เก้าเนาะ
<laughs> จุดอยู่หันละค่ะ มันมีไฟอยู่หั่นน่ะ
อันนี้เพิ่นเอาเก้า
แต่ความคิดเจ้าของก็ตรงกับ
แม่น แม่น
เพิ่นก็มาด้วยใจจริงๆเนาะค่ะ มาบนไว้นะคะ
เรียบร้อย
ได้สมปรารถนาแล้วก็มาแก้บนนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าได้มาแก้เราบ่มาอีกเด้อมาแล้วเด้อสำเร็จแล้ว
มา คนต่อไปอยู่
ค่ะ
จ้าไปคนต่อเลย
จ้าบ่ยากหรอก
บนนั่งล่ำในเด้อค่ะสิได้ล่ำ
หมุนเอานางลำน้ำเน่
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
เอาคู่มาน้ำเน่
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ